สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวัสดี FC สวัสดีเปื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับของเดือนตุลาคม ฝนก็กำลังจะตก ขึ้นไลฟ์เวทีเพิ่งเสร็จนะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายมีพัสดุโตมาบอกว่าคุณประทีปใช่คุณไอโลคุณประทีปใช่ไหมครับ ครับผมครับผมมีพัสดุมาเคอรี่ครับผมลงมาเอาของด่วนของด่วนของด่วนไกลเนาะใครส่งของไหมเนาะผู้ใดเนาะส่งของไม่ค่อยเนาะเซ็กซี่บอ ที่ออกกำลังกายเดี๋ยวจะทำคลิปด้วย <laughs> ทำคลิปไปเรื่อยไม่รู้จะทำคลิปอะไร FC ส่งมาส่งน้ำพริกมานะครับผม น้ำพริกแม่อะไรนะ นะส่งมาจากสงขลานะฮะรู้น้ำพริกอะไรอ่านไม่ออกมันตัวเล็กเกินอ่ะ FC Chat in USA น้องสาวแจ๊ดนะครับ เย้ น้ำพริกน้ำพริกดำจุบน้ำจุบดำจุบกับผมน้ำจุบกับผมขอบพระคุณ FC ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณขอบใจอย่างสุดซึ้งเลยครับน้องสาวคนสวยเรามาแก่กันเลยเรามาแก่กันเลย <laughs> อะไร เรามาแกะกันเลยเรามาแกะกันเลยมา เรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน <laughs> อ๋อเรามาแกะกันเลยโอ้ยค่อยเจ็บค่อยเจ็บค่อยเจ็บ เพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเราสามารถทำได้ เรามาแกะกันเลย <laughs> ขอบคุณขอบคุณน้องแจ๊ดนะครับที่ส่งมาให้เด้อโอ้ยค่อยเจ็บหลายบอแล้ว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 มันเจ็บหัวนมเจ็บหัวนม <laughs> ก็ว่าจะทำขำๆตั้งหน่อย ตั้งหูได้ไหม แต่แบบเซ็กซี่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 เนาะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ให้ตาปู Channel ด้วยนะครับใครรักตาปูก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยเด้อตั้งหูสวยบอ ไหนอะ ของก็ออกอย่างดีเลยอ่ะโอ้ยนี่นี่นี่ว้ายว้ายว้าย ว้าย น้ำพริกปะเอ๋อเต๋อน้ำพริกปะเอ๋อเต๋อนะครับผม ปะเลอะน้ำพริกปะเลอะ น้ำพริกปะเลอะปะเต๋อ ส่งมาจากสงขลานะครับนะน้ำพริกปะเลอะปะเต๋อส่งมาจากสงขลานะครับผมประมาณกี่กระปุกเนี่ย 1 2 3 4 5 6โอ้ยมีพวงกุญแจด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ 7 8 9 ป้า10กระปุกปัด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  ขอบคุณที่อุดหนุนทางร้านนะครับได้รับสินค้าแล้วตรวจสอบความถูกต้องกดรีวิวให้คะแนนร้าน5ดาวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าและคอยรับ และรับคอยจากทางจอบขอบคุณครับ สะสมดาว5ดวงได้รับส่วนลดเป็นสะสมดาว10ดวงได้รับน้ำพริกอีก1กระปุกสั่งซื้อน้ำพริก2กระปุกรับสแตมป์2ดวงหมดเก็บ31 ธันวาโอ้ยบอคนมาส่ง <laughs> คอยมาสั่งหรอกขอบใจโอ้ย ได้พวงกุญแจด้วยเดี๋ยวจะไว้ไอ้ นี่ประตูห้อง โอ้ยขอบใจ FC ขอบใจ FC น้องสาวแจ๊ดด้วยจ้าน้ำพริกนะจ๊ะน้ำพริก อย่างนะน้ำพริกปลาเลอะ ปลาเลอะปลาเต๋อปลาเลปลาเต๋อไป <laughs> อะไรนะปะเลหะเตอปะเลหะเตออะไรไม่รู้ชื่อแปลกๆน้ำพริกปะเลหะเตอไม่เคยได้ยินปะเลปะเลอปะเลหะเตอน้ำพริกปะเลหะเตอ น้ำพริกปะเลน้ำพริกปะเลปะเลหะ ปะเลหะปะเลเตอน้ำพริกปะเลหะปะเลเตอ ภาษาใต้ว่าน้ำพริกปะเลหะปะเลเตอมาจากสงขลาครับผม มันเป็นคำอะไรปังมันเป็นคำแบบเรือนี้ต่างหูสวยไหม <laughs> น้ำพริก ปะเลหะปะเตอ ปะเลปะเลหะปะเตอโอ้ยเรียกก็ไปดูได้ปวดหัวจะไปดูเม็ดเรียกไปโต้ไม่ตองเนี่ยทิปกระปุกนะกลับมาทิปกระปุกทิปกระปุก ขอบคุณ FC จาก USA นะครับผมน้ำพริก10กระปุก10กระปุกสั่งตรงมาจากสงขลา อิ่มลาวร้อยลาว น้ำพริกน้ำพริกคลุกข้าวสวยร้อนๆปักเยอะๆร้อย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 พี่มองพี่มอยพี่น้องจ๋าแล้วก็เราได้นี่ด้วยนะพวงกุญแจ พวงกุญแจปาเล หะเต๋อน้ำพริกปาเลหะเต๋อน้ำพริกปาเลหะเต๋อมีเบอร์ตัวจับเจ็ดจับเลยใครอยากจะกินอยากจะลองก็ โทรไปได้นะครับอยู่ที่สงขลาสงขลานู่นเราไม่รู้อันนี้ FC ส่งมาให้ถ้าใครอยากจะกินนะครับผมก็มีเบอร์โทรเสร็จสรรพเลยบาร์โค้ดมีเสร็จสรรพเลย ส่วนประกอบสำคัญมีอะไรบ้างน้ำพริกปลาทูกุ้งแห้งปลากรอบ หอมเจียวกระเทียมกาตะไคร้ใบมะกรูด ร้อยเปร้อยเปได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีเลยนะครับน้ำพริกปลาเรียเดอเป็กเกจจิ้งสวยงามมาก ขอบคุณน้องเจษขอบใจน้องสาวเจษเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อจ้าน้องสาวจ๋าขอให้สามีรักสามีหลงเด้อจ้า ขอบใจ FC จากอเมริกานะครับที่สั่งน้ำพริกมาให้ จิมเด้อจะเก็บทำมาไม่ว่าจะเป็นข้าวสารว่าจะเป็นมาม่าโอ้ย ข่อยกินมาหมดแล้วข่อยก็ย่านเด้อข่อยย่านเด้อข่อยย่านเด้อฮุดหลายฮุดหลายหลายขอบใจละลายเด้อจ้า สาวเจสสาวเจสน้องสาวคนงามเด้อจ้าน้องสาวคนงามน้องสาวคนงามนะจ้าขอบใจละลายเด้อจ้า นะจ้านะจ้าน้ำพริกน้ำพริกปลาเลอปลาเต๋อ <laughs> โอ้ยโอเคโอเคซ้ำนี่แหละ ขอบใจนะคะขอบใจ FC ที่ส่งน้ำพริกมาให้กินนะครับได้รับประทานช่วงโคโรนานะครับผมโอ้ขอบใจหลายๆเด้อจ้าแค่นี้แหละค่ะสำนีเด้อจ้าบ๊ายบายก็มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ตาปู Channel ด้วยนะครับตาปู Channel <laughs> ต่างหูต่างหูอย่าลืมต่างหูสวยมาก บ๊ายบายสวัสดีครับ